พอได้ SkyDoctor ครับผมถึงรอดถึงวันนี้ ถ้านั่งรถจากแม่ตื่นไปเชียงใหม่นะก็ใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงอะ พอดี SkyDoctor มาครับปุ๊บ จะใช้เวลาประมาณ45นาทีก็ ถึงโรงพยาบาลสวนดอกเชียงใหม่ ก็ไปตันมือหมอพอดีก็ถึงรอดครับ ผมตื่นขึ้นมาประมาณ8 โมง 9 โมง หมามันทะเลาะกันนะครับ ก็เลยวิ่งไล่มา แล้วก็รู้สึกว่า เจ็บอกมากเลย เหมือนกับหน้ามืดอะหายใจไม่ออกครับ ก็เลยนั่งพักสักกำก็เอ๊ะ ตัวเก่าเป็นอย่าง แต่รู้สึกว่าโอ้ บ่ไหวปวด ร้าวถึงหลังเดินเกือบแทบบ่ไหวครับวันนั้น
SkyDoctor เตรียมพร้อมนะครับ
พื้นที่ในเขตภาคเหนือเป็นพื้นที่ที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการเดินทางไปมาระหว่างอำเภอมีความยากลำบากอย่างยิ่งครับทำให้มีปัญหาอย่างยิ่งในการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะฉุกเฉินในการส่งต่อจากโรงพยาบาลที่มีศักยภาพไม่มากนักส่งมายังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงในจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองอย่างมหาราชนครเชียงใหม่นี้ครับ การเดินทางโดยรถแอมบูเลนซ์หากต้องใช้เวลาถึง5ชั่วโมงในพื้นที่ดังกล่าวอาจไม่ทันการในการช่วยชีวิต หรือลดภาวะความพิการที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยครับ โครงการ Sky Doctor จึงได้เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความเร่งรีบในการดูแลรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินเหล่านี้ทำให้เข้ามาถึงการดูแลที่มีศักยภาพสูงได้ทันเวลาพอที่จะรักษาชีวิต หรืออย่างน้อยถ้ามีชีวิตรอดด้วยและสุขภาพดีด้วยไม่ทุพพลภาพด้วยก็เป็นเรื่องที่เราหวังอย่างที่สุดครับ Sky Doctor จึงเกิดขึ้นด้วยการประสานงานของคนกลุ่มเล็กๆจากความยากลำบาก ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อบินส่งมาสู่มหาราชนครเชียงใหม่และโรงพยาบาลใหญ่ในเขตเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ครับ เมื่อมีการประสานงานในเขตเล็กๆ การจุดประกายจากนี้ก็มีการขยายต่อโดยทีมงานของมหาราชนครเชียงใหม่ร่วมกับทีมงานของสาธารณสุข และ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ รวมไปถึงหน่วยงานที่เป็นเจ้าของอากาศยาน ทำให้การบินนี้เกิดขึ้นได้อย่างราบรื่นจนถึงทุกวันนี้
ปกติ SkyDoctor เราทำงานเป็น 2 รูปแบบครับ รูปแบบแรกก็คือ secondary mission ก็คือการส่งต่อผู้ป่วยระหว่างโรงพยาบาล จากโรงพยาบาลที่มีศักยภาพดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับส่งโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่า แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือเป็น primary mission ก็คือไปออกไปรับคนไข้ถึงบ้านเลยนะครับเหมือนรถพยาบาลแต่เปลี่ยนเป็นอากาศยานหรือเฮลิคอปเตอร์ไปรับคนไข้ที่บ้านในพื้นที่ห่างไกล คนไข้ไหนที่เราจะไปรับก็คือคนไข้ที่จะต้องมีความเร่งด่วน มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียชีวิตหรืออวัยวะนะครับที่ต้องรับการรักษาอย่างทันท่วงที การเตรียมการเนี่ยปกติ SkyDoctor เราก็จะประกอบไปด้วยทีมนะครับหลักๆก็จะมีแพทย์ครับเป็นทีมนำแล้วก็มีพยาบาล แล้วก็มี paramedic บุคคลเหล่านี้นะครับจะต้องมีการผ่านมาตรฐานการอบรมนะครับการดูแลผู้ป่วยทางอากาศ เพราะว่าจะมีความแตกต่างกับการดูแลทางรถนิดหน่อยนะครับเวลาขึ้นอากาศยานก็จะมีเรื่องการสั่นสะเทือน ความกดดันอากาศมาเกี่ยวข้อง นอกจากจะมีการอบรมไปแล้วนะครับเราก็จะมีการฝึกซ้อมร่วมกับอากาศยาน อันต่อมาก็คือต้องเตรียมของครับ ของเราจะต้องมีมาตรฐานการันตีว่าอุปกรณ์นี้สามารถใช้บนอากาศยานได้ ทนต่อแรงกดอากาศ ทนต่อความสั่นสะเทือนของอากาศยาน กระบวนการทำงานเมื่อเราได้รับการร้องขอให้ออกปฏิบัติช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศยานเริ่มจากตัว 169 จะประสานมาที่เรานะครับเนาะเราก็จะมีแพทย์อำนวยการจะคอยรับปรึกษาจาก 169 อีกครั้งหนึ่งพิจารณาว่าคนไข้คนนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อากาศยานในการเคลื่อนย้ายหรือไม่นะครับถ้ามีความจำเป็นเราก็จะให้ทีมเตรียมของเตรียมคนนัดแนะกับอากาศยาน เพื่อที่จะไปเจอกันว่าเราจะไปเจอขึ้นอากาศยานที่ไหน ลงจอดที่ไหนจะต้องเตรียมจุดจอดปลายทางด้วยว่าจุดจอดปลายทางเนี่ยต้องพร้อมที่จะให้อากาศยานลง แล้วก็ต้องมีการเตรียมทีมต้นทางด้วยครับว่าจะต้องเตรียมคนไข้แบบไหนให้ง่ายและรวดเร็วในการที่จะขนย้ายขึ้นอากาศยานครับ
เมื่อเริ่มบินแล้วจะมีแพทย์ที่เราได้ฝึกอบรมและทีมพยาบาลที่ฝึกอบรมเป็นอย่างดีที่ทราบเรื่องเกี่ยวกับการบินดูแลผู้ป่วยระหว่างทางและนำส่งลงมาสู่ปลายทางครับ ซึ่งปลายทางก็จะเป็นมหาราชนครเชียงใหม่หรือเป็นโรงพยาบาลในสาธารณสุขซึ่งเป็นโรงพยาบาลนครพิงค์ก็แล้วแต่ว่าจุดหมายปลายทางใดมีพื้นที่ในการรับผู้ป่วยได้ เมื่อเราทำการบินลักษณะนี้เราสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยและลดระยะเวลาในการเดินทางจาก 4-5 ชั่วโมงเหลือเพียงแค่ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับ เขตหนึ่งเป็นเขตที่มีการบินโดย Sky Doctor สูงที่สุดในประเทศครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยหลักๆสูงที่สุดก็เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคหลอดเลือดหัวใจครับ อันดับ2ก็เป็นกลุ่มการบาดเจ็บ อันดับ3ก็เป็นกลุ่มที่มีโรคหลอดเลือดสมอง และมีเด็กแรกเกิดบางกลุ่มที่เราจำเป็นจะต้องส่งเข้าโรงพยาบาลขนาดใหญ่เพื่อเข้ารักษาใน ICU ทารกแรกเกิด ทั้งหมดทั้งมวลเป็นผลงานที่เกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจของหลายหน่วยงานและบูรณาการร่วมกันโดยไร้ขอบเขต เพื่อจะเพิ่มการเข้าถึงของผู้ป่วยที่มีการเจ็บป่วยและบาดเจ็บฉุกเฉินเพื่อเข้าสู่การรักษาที่มีศักยภาพสูงโดยไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย เมื่อมีการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินย่อมมีสิทธิ์ในการใช้โครงการ Sky Doctor นี้ในการนำส่งเข้าถึงบริการมหาราชนครเชียงใหม่ มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะสร้างมาตรฐานที่เป็นระดับมาตรฐานสากล เพื่อนำเอาสิ่งที่ดีที่สุด มาสู่ผู้ที่เจ็บป่วยและก็บาดเจ็บฉุกเฉินครับ
อย่างผมเนี่ยรู้สึกว่า ตัวเก่าได้ขึ้นเครื่องไปถึงเชียงใหม่กลับมามีชีวิตรอดเนี่ยสำคัญมากๆเลยสำหรับ Sky Doctor แต่เรามาคิดถึง วันหลังเนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์กับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่บนดอยพื้นที่ห่างไกลเนี่ย Sky Doctor เนี่ย จะช่วยได้ เป็นอย่างมากแล้วครับสำหรับพื้นที่ห่างไกลก็ขอบคุณ ทางทีมงานของ Sky Doctor นะครับ ที่ ย่างผมอยู่วันนี้ครับ